นอนลงมานอน นอนลงนอนลงมะกรูดนอนลงนอน นอน อ่ะ แบ่งกันพี่ๆน้องๆ กินด้วยกันได้ไหม ได้ไหม อ่ะ มาคุยก่อนนะเอาไหมคะ เอาไหมคะเอาอ่ะ ชิ้นเล็กๆนี่มะกรูดถอยไป กูดนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งอย่าดื้อนี่ของกูด อ่ะอันนี้ของเมียว อย่าแย่งน้องนะ ป่าให้น้องนะ มากูดนี่รอนี่ให้กูด หมาไม่แย่งให้น้องกิน ไม่แย่งจริง เขารู้ว่าข่าวของใครเป็นของใครจริงๆนะครับ ของพี่ขวิดใช่ไหมคะอันนี้ของลูกกินได้นะอันนี้กินได้ อันนี้ของเมียว บ้านเรามีความสามัคคีครับหมาแมว หมดแล้วไปเลยไปเลยหมดแล้ว หมดแล้วไอ้มะกรูดตัวรู้มากหมดแล้วไปเลย ทุกครั้งที่กลับบ้านครับจะโดนปล้น เริ่มจาก ไอ้นี่ก่อนเลย อ่ะ ขาใหญ่ประจำบ้าน ขาใหญ่ขาใหญ่เอาเปล่า เอาเปล่า อ่ะขาใหญ่เอาไป อ่ะขาเล็ก พี่เอาไหมคะเอาอ่ะ พี่เอาไหม เอาไหมเอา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  กลับบ้านก็ต้องนิดนึง เนี่ยเหงื่อเต็มหน้าเลยเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย ฮะ หมาอ้วน หมาอ้วนมานี่ เอามา ให้น้องได้มั้งให้น้องได้ไหมให้น้องนะให้น้องให้น้องอย่าแย่งน้องอย่าแย่งพี่อย่าแย่งพี่อ่ะกูดมา อ่ะของกูด อันนี้ของเมียว อันนี้ของพี่ใช่ไหมคะ โอ้โหเหลือเล็กๆน้อยๆอ่ะชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆอ่ะชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย